วิธีการทำคอนเทนต์ที่มันไม่เสี่ยงกับตัวเองมันมีเยอะนะแต่นะครับมึงไปไม่ได้แล้วตอนนี้มึงหลุดแล้วนะมึงหลุดแล้วไหลมึงใจเย็นๆนะมึงกลับไปนั่งทบทวนนะว่าที่มึงโดนฟ้องเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไรแล้วแก้ไขมันตรงนั้นมึงจะต้องทำตามกูนี่ดูฮัลโหลเจ้าฟ้องข่อยบ่เจ้าก็ฮู้ว่าข่อยเล่นคอนเทนต์เจ้าถอนฟ้องข่อยได้บ่ข่อยสิเว้าให้มันเบาลงข่อยมีหนี้ข่อยมีสินแล้วข่อยจะทำจังใดข้าทนายใครก็บ่ออกให้ข่อยไอ้คนยุมันก็ไปแล้ว
มึงจะให้กูทำยังไง กูต้องเลี้ยงครอบครัว วัวกูอีกกี่ตัวเป็ดอีกอะไก่กูอีกอะมึงเห็นไหมมันตายกันไปทั้งคอกแล้วมันจะหนีกูมึงไม่สงสารกูบ่เอ้ยเอ้ยมึงบ่สงสารเอ้ยมึงบ่สงสารบ่เอ้ยเอ้ยเออมึงถอนฟ้องให้กูแน่อีหลีอีหลีมึงถอนฟ้องให้กูแน่นะไม่งั้นกูจะฟ้องแม่กูจะฟ้องแม่กูแน่มึงมึง
ไม่ได้